ครับเพื่อนๆ วันนี้ พาเพื่อนๆมาทำบุญ บุญเทศมหาชาตินะครับบ้านดอนควายนะครับสิ่งที่เวลาเราไปทำบุญเทศมหาชาติที่จะขาดไม่ได้คือก็ อาหารพื้นบ้านอาหารบุญ จะเห็นว่าอาหารบุญแบบบ้านๆของเราเนี่ยก็ทรงคุณค่านะครับอันดับแรกเลยนะครับขนมจีน นะครับขนมจีน นะเนื่องจากบ้านนี้ติดน้ำชีแล้วก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยปลาปูปลาอาหารก็จะเห็นว่าเนี่ยคือ ส้มปลาปลาส้ม นะครับ อันนี้ปลาส้มแบบสุกแล้วนะฮะอันนี้อีกแบบหนึ่งนะครับเรียกหม่ำภาษาอีสานมั่มหม่ำปลานะฮะ อันนี้พริกพริกสดสำหรับ กับกระเทียมนะฮะ เดี๋ยวจะสาธิตนี่นะสาธิต หม่ำนะหม่ำปลานะครับ
อันนี้สุกค่ะ
อ่ามีแบบสุกด้วยนะครับ
จ้านี่สุก
โอเคครับนี่คือแบบสุก
อันนี้พังนั้นสุก
ครับผม เดี๋ยวสาธิตนะครับนี่ก็ข้าวเหนียวนะครับนี่เลยนะครับ แล้วก็พริก
เป็นหน่วยเป็นหน่วยจะน่าจะไปกินหน่อย <laughs> เป็นหน่วยเลยวะ
โอเคครับผม อร่อยครับ